แล้วก็มาต่อกันที่ข้อ สิบหก กันนะคะ เขากำหนดให้ A เนี่ยเป็นเซตเซตหนึ่งเซต โดยที่มีสมาชิกอยู่ข้างใน มีเซตว่าง มีเซตของเซตว่าง มีหนึ่ง มีเซตของหนึ่งและสอง มีเซตของหนึ่ง สอง สาม เลขสี่ และเซตของ A และให้เราพิจารณาข้อหนึ่งถึงข้อสิบ ว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดที่เขาให้มาถูกหรือผิด อย่างข้อหนึ่งค่ะ คำนี้ เออตัวอักษรตัวนี้ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้คือเป็นสมาชิกใช่ไหมคะ เวลาเราพิจารณาว่าเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิก ให้เราดูข้างในก้อนวงเล็บเป็นหลัก ถ้าเกิดเลขตัวเนี้ยหรือสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมีข้างในก้อนปีกกา แสดงว่าเขาเป็นสมาชิกของก้อนนั้นของเซตนั้น แสดงว่าพี่ปาเจอแล้วค่ะ เซตว่าง ตรงนี้ก็เซตว่าง มีข้างในแสดงว่าข้อหนึ่งถูกต้อง ข้อสองค่ะ สับเซต เอ่อ เซตของเซตว่างเป็นสับเซตของ A ถ้าเกิดดูงงให้แนะนำว่าให้ใช้วิธีการตัดปีกเติมขา พี่ปาใช้วิธีการตัดปีกกาทั้งสองอันเปิดปิด แล้วไปเติมขาตรงนี้จากสับเซตให้เป็นสมาชิก เราเลยจะได้เป็นเซตว่างเป็นสมาชิกของ A ตรงกับข้อหนึ่งเลยไหมคะ เซตว่างเป็นสมาชิกของ A ใช่ตรง ดังนั้นก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถัดไปข้อสามค่ะ เซตว่างเป็นสับเซตของ A อ้าวพี่ปาไม่เห็นมีปีกไม่เห็นมีขาอะไรให้เติมเลย อันนี้เราต้องรับรู้ได้ด้วยตัวเอง พี่จำที่พี่ปาเคยบอกคลิปต้นๆได้ไหมว่า เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ถ้าเกิดเจอแบบนี้นะคะ หนูไปเจอเซตว่างเมื่อไหร่และด้านขวาเป็นไม่ว่าจะเป็นชื่อเซตอะไรก็ตามที่แบบมีสัญลักษณ์เป็นสับเซต ให้หนูตอบถูกไปก่อนเลย เพราะเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ตอนที่เราไอ้เนี่ยกระจาย power set อะ เราจะเริ่มด้วยข้างในมีสมาชิกศูนย์ตัว ก็เลยเริ่มจากเซตว่างและเป็นเสมอเลย จำได้ไหม นั่นแหละ ถัดไปค่ะ อืม เซตของเซตว่างเป็นสมาชิกของ A พี่ปาบอกว่าถ้าเกิดเจอคำว่าเป็นสมาชิกหรือสัญลักษณ์เป็นสมาชิก ด้านซ้ายเป็นอะไร ด้านขวาก็ต้องมี ต้องมีสัญลักษณ์ตัวนั้นที่อยู่ในเซตด้านขวา ซึ่งพี่ปาเจออันนี้ค่ะ นี่ แสดงว่าข้อนี้ก็เลยถูกต้อง ข้อห้า ไหนลองตัดปีกเติมขากันสิ จึ๊บ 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 เซต A เป็นสมาชิกของ A เจอไหมคะ พี่ปาเจอตรงสุดท้ายเลย ข้อนี้ก็เลยเป็นข้อที่ถูกเช่นเดียวกัน อ่า ถัดไปข้อหกค่ะ หนึ่งและสองเป็นสมาชิกของ A หนึ่งอะเจอนะ แต่เลขสองเดียวๆอะเจอไหมที่ไม่อยู่ในเซตใดก็ตาม เพราะนี้นับเป็นหนึ่งก้อนนี้นับเป็นหนึ่งก้อนจะไม่เอา เอาแค่เลขสองเพียวๆอย่างเดียว ไม่เจอแสดงว่าข้อหก ก็ถือว่า ผิด ข้อเจ็ดใช้วิธีการตัดปีกเติมขา ตัดตัดจะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สับเซตของ A ไหนดูซิ เจอไหม ด้านซ้ายเป็นอะไร ด้านขวาต้องมีต้องอยู่ในสมาชิกของด้านขวา เพราะนี้เราเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นสมาชิกแล้วจากการตัดปีกเติมขา นี่พี่ปาเจอเซตหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็เป็นเซตหนึ่ง สอง สาม ก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง อู้ เป็นไง ข้อเจ็ดกับข้อแปด หลังจากที่เราแปลง แบบเดียวกันเลยไหมคะ แบบเดียวกัน ข้อแปดก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องเช่นเดียวกัน ข้อเก้า อ่ะ ตัดปีกเติมขามาอีกแล้ว จึ๊บจึ๊บ เลยได้เป็น หนึ่งกับสี่ ต้องเป็นสมาชิกของ A หนูต้องเจอทั้งเลขหนึ่งและเลขสี่อยู่ข้างใน เจอไหมลูก พี่ปาเจอนะ หนึ่งก็ไปเจอหนึ่งเพียวๆตรงนี้ สี่ก็ไปเจอสี่เพียวๆตรงนี้ ข้อนี้ก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง และข้อสิบค่ะ โอ้ สัญลักษณ์สับเซตมาอีกแล้ว อ่ะ ตัดปีกเติมขารอ จึ๊บจึ๊บ กลายเป็น หนึ่งและสอง เซตของหนึ่งและสอง เซตของหนึ่ง สอง สาม และเซตของสี่ ต้องเป็นสมาชิกของ A เซตของหนึ่งและสอง เออ ขอโทษ เซตของหนึ่งและสอง คืออันนี้ เซตของหนึ่ง สอง สาม คืออันนี้ และเลขสี่เปล่าๆ คืออันนี้ มีครบทุกตัวเลย แสดงว่าเขาเป็นสมาชิกของด้านขวา อ่า ดูข้อสังเกตนะคะ ถ้าเกิด x เป็น subset ของ A x เลยเป็นสมาชิกของ power set เออ เออ power set ของ A เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเกิดจากประโยคนี้ ฟังไม่เข้าใจอาจจะไม่เป็นไร แต่พี่ปาจะให้เทคนิคจากตัวนี้ค่ะ ให้หนูจำไปแล้วเราจะเอาไปทำโจทย์ในข้อถัดไป เขียนโน้ตไว้ว่ามันคือการตัดขา ตัด P อ้าว ตัดขาตัด P คืออะไร ถ้าเกิดพี่ปาทำจากด้านขวาที่มีทั้ง power set ที่มีทั้งเป็นสมาชิก แล้วพี่ปาตัด P ออก ตัดขาออก พี่ปาก็จะเหลือเป็น x เป็น subset ของ A โอเคปะ หรือหนูจะท่องกลับกันเป็นเติมขาเติม P ก็ได้ แล้วแต่ โอเคนะ ถัดไป อีกอันนึงค่ะ เอ่อ จากก้อนนี้ ก้อนสีเขียว ถ้าเกิด x เป็นสมาชิกของ power set A subset ของ x ก็เป็น subset ของ power set A เซตของ x ก็เป็น subset ของ power set A โอเคนะอ่ะฟังอาจจะงง มันก็เป็นเทคนิคที่เรารู้อยู่แล้วก็คือ ถ้าเกิดจากอันนี้พี่ปาให้เป็นเทคนิคก็เลยเป็นตัดปีกเติมขานั่นแหละ เห็นปะ จากด้านซ้ายค่ะ เอ่อ x เนี่ยมันอยู่ในเซตก็คืออยู่ในก้อนวงเล็บก้อนปีกกา ตัดตัดออกไปแล้วเติมขา เราเลยได้เป็น x เป็นสมาชิกของ power set A แล้วมันเป็นอย่างนี้เสมอเลยนะ ถ้าเกิดแบบเซตของ x เป็นสมาชิกของ A ก็ x ก็เป็น sub ขอโทษ ถ้าเกิดเอ่อเซตของ x เป็น subset ของ A x ก็เลยเป็นสมาชิกของ A เช่นเดียวกัน มันก็คือการตัดปีกแล้วก็เติมขาเนี่ยแหละ เข้าใจเนาะ อ่ะสองอันไปทำไปท่องให้ขึ้นใจ <laughs> เพราะว่าเราจะมาเจอข้อ สิบเจ็ด นี่ไง มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมพี่ปาต้องให้เทคนิคหนูก่อน เพราะว่าเจอโจทย์อย่างนี้งงแน่นอนค่ะ โอ้โห พี่ปาอะไรเนี่ย ทำไม A เท่ากับ อืม อะไรนะ เซตของเซตว่าง แล้วเขาให้พิจารณาว่า โอ้โห เซตซ้อน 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 เซต มีอยู่สามก้อนซ้อนกัน เป็น subset ของ power set ของ power set A ไม่มีแบบนั้นก็คือดูแล้วงงเลยนะ ใช่ปะอ่ะ มันมีสองคำที่พี่ปาให้ท่องคือตัดปีกเติมขากับ ตัดขาตัด P ใช่ปะ อ่ะ เรามาดูกัน โอ้ ใช้อันไหนดีจากข้อหนึ่ง ตัดปีกเติมขาได้ไหม ได้ค่ะ เราก็เลยเริ่มจาก อ่ะ ตัดปีก ตัดปีกแล้วเติมขา เลยได้เป็นก้อนเป็น จากที่มันซ้อนกันสามตัว จะมองเห็นกันไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ปาย้ายไปให้ จากข้อหนึ่งนะ จากที่มันซ้อนกันสามก้อน เลยเหลือแค่สองก้อนแล้ว อ่า อันนี้คือการตัดปีกเติมขา ยังไม่จบค่ะ พี่ปายังรู้สึกว่าแบบ power set มันซ้อนกันยังรู้สึกงงอยู่ เราก็เลยใช้เทคนิคตัดขาตัด P อ่า จากก้อนด้านซ้ายพอตัดขาตัด P เราก็เลยเปลี่ยนเป็น แค่นี้แหละ ใช่ปะ เพราะว่าเราตัด P ออก แล้วก็ใช้กลับไปวนใช้เทคนิคเดิมก็คือตัดปีกเติมขา ได้ยัง ยัง ถ้าเกิดยังดูไม่ออก อ่ะ ก็ทำต่อ ตัดขาตัด P แล้วก็กลับไปตัดปีกเติมขา เห็นปะ ตัดไปตัดมา เราก็ เดี๋ยวนะ พี่ปาลืมเติมขา ชึบ ตัดไปตัดมาเราจะรู้เลยว่า เออ เซตว่างเนี้ย เป็นสมาชิกของ A หรือเปล่า ก็พี่ปาบอกว่าสัญลักษณ์อะไรอยู่ด้านซ้าย มันต้องอยู่ในก้อนวงเล็บ มันต้องอยู่ในก้อนปีกกา ถึงจะเป็นสมาชิกได้ ถึงจะถูกต้อง ไม่ต้องไปพิจารณาปีกกาใช่ปะ ข้อหนึ่งเลยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง อ่ะ เรามาดูข้อสองต่อ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย ทำอะไรก่อนดี ตัดปีกเติมขาก่อนเนาะ ชึบชึบ เลยได้เป็น ซ้อนกันสองอัน เป็นสมาชิกของ power set ของ power set ของ power set A โอ้โห <laughs> ตัดปีกเติมขาแล้ว ยังรู้สึกเยอะอยู่ ยังรู้สึกงง ตัดขา ตัด P ค่ะ เลยได้ สองเซตซ้อนกัน เป็น สับเซตของ power set และ power set A อืม เอ๊ะ ทำไมคุ้นๆเหมือนทำในข้อนี้แล้วเลย ทำในข้อหนึ่งแล้วเลย อ่ะ ถ้าเกิดพี่ปาลบนะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ อ่ะ ลองทำต่อก็ได้ อันนั้นมันเซตซ้อนกันสามเซต อันนี้เซตซ้อนกันแค่สองเซต ต้องทำต่อ ถัดไป ใช้วิธีการตัดปีกเติมขาค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีขา เลยได้เป็นเซตว่าเซตของเซตว่าง เป็นสมาชิกของ power set ของ power set A และตัดขาตัด P จะได้ เซตของเซตว่าง เป็น subset ของ power set A อ่ะ หนูอาจจะตัดปีกเติมขาอีกรอบนึงก็ได้ ชึบชึบ กลายเป็น เซตว่างเป็นสมาชิกของ power set A เป็นไง เซตว่างเป็นสมาชิกของ power set A ไหม พี่ปาบอกว่าไงเวลาทำเป็น power set เซตว่างจะเป็นสมาชิกของทุกตัวใน power set ไม่ว่าจะเป็นเซตอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นก้อนนี้ก็เป็นก้อนที่ถูกต้อง เราเลยตอบเป็นข้อทั้งข้อหนึ่งและข้อสองถูกต้องตรงกับข้ององู โอเคเนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันข้อ สิบแปด ในคลิปหน้า